หนุ่มกรรชัย ซัดเดือด คนใช้ไลน์แตงโม โทรหากระติก แถมเอาภาพลับแตงโมมาเปิดเผย พิธีกรดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พูดในรายการข่าวใส่ไข่ถึงเหตุการณ์เกี่ยวกับคดีของแตงโมนิดา หลังได้สัมภาษณ์กระติกเพื่อนสนิทและผู้จัดการส่วนตัว ในรายการโหนกระแสเสร็จว่า เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น หลังกระติกสัมภาษณ์ในรายการเสร็จก็มีนักข่าวจากช่อง 3 มาขอสัมภาษณ์ต่อ คือจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้ไทยรัฐทีวี และอมรินทร์ทีวี ซึ่งในระหว่างที่กำลังจะสัมภาษณ์นั้น อยู่ๆก็มีไลน์ของแตงโมนิดาโทรเข้ามาในโทรศัพท์ของกระติก กระติกจึงกดรับสายแต่ปรากฏว่าภาพที่ออกมาดันเป็นภาพส่วนตัวของแตงโมที่ไม่ควรเปิดเผยสู่สาธารณชน จนกระติกต้องรีบกดวางสายไปท่ามกลางความตกใจของเจ้าตัวและนักข่าวที่มาทำข่าว ซึ่งนักข่าวทั้ง3คนจึงตกลงกันว่าจะไม่นำภาพดังกล่าวมาออกอากาศ เนื่องจากบุคคลที่ใช้ไลน์ของแตงโมยังส่งข้อความมาข่มขู่กระติกอีกว่าเห็นวิดีโอแล้วใช่ไหม กระติกต้องพูดความจริงทั้งหมดออกมา ไม่งั้นจะแฉภาพที่กู้ไฟล์ทั้งหมดมาได้ ซึ่งจะทำให้ทั้งกระติกและแตงโมไม่มีที่ยืนในสังคมอีกต่อไป จากนั้นหนุ่มกรรชัยได้โทรยืนยันกับนักข่าวไทยรัฐทีวี ซึ่งเป็นหนึ่งในนักข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์ภายหลังจากที่เพจ Happy Melon Official มีการเปิดเผยคลิปใหม่เป็นคลิปที่กระติกกำลังโบกไม้โบกมืออยู่บนเรือ พร้อมข้อความว่าโมไม่ได้ตกท้ายเรือแต่ตกหน้าเรือ เราขอให้เพื่อนรักพูดความจริง เพราะเพื่อนรักได้ดูภาพทางวิดีโอคอลไปแล้ว หลังจากออกโหนกระแส เราไม่อยากให้เพื่อนรักเราตอแหลอีกต่อไป พูดความจริงเถอะไอ้เพื่อนรักโดยหนุ่มกรรชัยขอคำยืนยันจากนักข่าวคนนั้นว่า ภาพที่เห็นจากไลน์ของกระติกไม่ใช่คลิปวิดีโอจุดตกเรือ แต่เป็นภาพลับที่แตงโมถ่ายเองในห้อง ซึ่งไม่ควรเปิดเผยต่อสาธารณชน คนละเรื่องกับที่มือมืดเจ้าของเพจดังกล่าวพูดออกมาอย่างสิ้นเชิง หนุ่มกรรชัยยังเผยต่อว่าอยากถามมือมืดรายนั้นว่าต้องการจะทำอะไร สิ่งที่ทำไม่น่าจะใช่การช่วยเหลือแตงโมแล้ว มันโหดร้ายกับน้องผมเกินไป พร้อมฝากไปถึงคุณแม่ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีจะได้เอาตัวคนผิดมารับโทษ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ